ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ อำเภอ อรัญญประเทศนะครับ จังหวัด สระแก้วนะครับ ท่านดูเมฆนะครับ ตอนนี้เมฆมืด แบบมืดสุดยอดมากเลยนะ เมฆแบบดำมืดมาเลยนะครับโอ้โห อยู่ที่ปั๊มปตทนะครับนี่ดูนะครับ นี่ดูนะครับ โอ้โห สุดๆเลยนะครับ นี่นะครับ ดำมืดเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้โหลอยมาเป็นแบบ เหมือนพายุใหญ่ๆเข้ามาเลยนะ ตอนนี้เวลา5 โมงนะครับนี่ ไหนอะเนี่ย5 โมงนะครับ ดูเมฆนะครับโอ้ มืด มืดมากครับ สุดยอดจริงๆนะแต่ฝนยังไม่ตกครับมีแต่เมฆนะเมฆมานะครับมีแต่เมฆครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะ